Hi students, welcome to Crystal Tutor. วันนี้นะคะเราก็จะมาติวสอบเข้าม สี่ แกมมาบทที่ สิบสี่ กันแล้วนะคะ ในเรื่องของ gerund นั่นเองนะะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ชีตเอกสารประกอบการเรียนชุดนี้เนี่ยก็ไปดูได้ที่หน้าเพจ Facebook ของทาง Crystal Tutor ก่อนได้เลยนะคะ หรือไม่ก็กดดูที่รายละเอียดใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะคะ จะมีลิงก์เพจ Facebook ของ Crystal Tutor แปะอยู่ก็กดเข้าไปดูกันเนาะะสำหรับใครที่ได้ดาวน์โหลดชีตเอกสารอะไรพวกนี้มาแล้วนะคะ ก็มาติวกันเลยนะ บทที่ สิบสี่ gerund มันคืออะไรใช่ไหมคะ อ่ะ จดเลยนะคะ gerund ก็คือ การทำกริยานะคะ หรือก็คือ verb นั่นเองเนาะ ให้กลายเป็นคำนามนะคะ ที่ย่อกันสั้นๆว่า n คำนามอืม gerund ก็คือการทำกริยาค่ะ ให้กลายเป็นคำนาม โดย โดยการเติม ing นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้น gerund หน้าตาของมันก็คือ verb ing นั่นเองนะ โอเค gerund สรุปเลย gerund ก็คือการทำกริยาให้กลายเป็นคำนาม โดยการใส่ ing เข้าไปข้างหลังกริยานั้น คำนั้นก็กลายเป็นคำนามแล้วนะคะ อย่างเช่น swim swim เป็นกริยาแปลว่าว่ายน้ำใช่ไหมอ่ะ เราต้องการทำคำว่า swim ว่ายน้ำให้กลายเป็นคำนาม เราก็เติม ing เข้าไปกลายเป็น swimming มันก็จะแปลว่าการว่ายน้ำละอ่ะ ภาษาไทยแล้วแค่เติมการหรือเติมความไปที่ข้างหน้ากริยานั้นก็จะกลายเป็นคำนามใช่ไหม จากว่ายน้ำเป็นการว่ายน้ำเนาะ จากรักก็เป็นความรักอย่างนี้ จากกินเป็นการกินอย่างเงี้ยเนาะ คนไทยเราจะเติมการหรือเติมความไปที่กริยาตัวนั้นเนาะ กริยาตัวนั้นก็จะกลายเป็นคำนาม ภาษาอังกฤษก็เหมือนกันนะคะ แต่ภาษาอังกฤษเขาจะเติม ing เข้าไปที่ข้างท้ายกริยานั้น อ่ะ อันนี้ Teacher Grace ก็ไปแต่งกลอนนะคะ กริยาที่มันต้องตามหลังด้วย verb ing นะว่ามีอะไรบ้างนะคะ อ่ะ ทุกคนจะได้เอาไปท่องกันแบบง่ายๆเนาะ ง่ายขึ้นดีกว่ามานั่งท่องจำทีละคำนะคะ แบบน่าเบื่อเนาะ ท่องเป็นกลอนสนุกกว่าเยอะเลยนะ แถมจำง่ายกว่าด้วยนะอันนี้เป็นกริยาที่ต้องตามหลังด้วย gerund นะคะ อ่ะ เดี๋ยว Teacher Grace จะท่องกลอนให้ฟังก่อนรอบหนึ่งเราจะได้รู้จังหวะจากคน หลังจากนั้นเราจะได้ไปท่องกลอนกันเอาเองเนาะ Enjoy avoid practice finish dislike ตามด้วย gerund suggest keep in mind กัน spend it and look forward to แถมแฟนซีที่น่ารู้ แต่ you ชอบ feel object to กัน stop ความขี้เกียจนั้น remember บวก verb ing นะคะ โอเค จังหวะจะโคนก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ อันนี้มีสัมผัสอะไรกันคล้ายๆกับกลอนไทยเลยนะคะ อย่าง practice ก็ไปคล้องกับเสียง dislike นะ tis กับ dis เนี่ยโอเค เนี่ย ส่วน gerund run นะคะ ก็มาสัมผัสกับกันอย่างเงี้ย เห็นไหมสัมผัสก็คล้ายๆกับกลอนไทยเลยนะ นี่ teacher เกตแต่งตั้งนานนะเนี่ยกว่าจะได้เนี่ย เพราะฉะนั้นไปท่องมาให้ได้แม่นๆนะคะลูกนะ ทำให้ teacher เกตบอกว่าชื่นใจนะคะ อ่ะ ไปฝึกท่องกลอนนี้กันเอาเองนะ โอเค อ่ะ พวกนี้เอาไว้ใช้แบบนี้ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น Ben enjoy อ่า enjoy มีอยู่ในคำแรกเลยนี่ไงที่เราท่องกลอนกันนี้ enjoy avoid practice นะคะ นี่ enjoy ต้องตามหลังด้วย gerund ใช่ไหมอ่าเขาบอกเบนสนุกกับการดูทีวีกับครอบครัวของเขา ก็ต้องเบน enjoy เลยคะจุดจุดจุด ที วี with his family อ่า watching นั่นเองเนาะ ก็ดูทีวีก็คือ watch ที วี เนาะ enjoy ต้องตามหลังด้วย gerund เพราะฉะนั้นก็ watch ก็ต้องเติม ing นั่นเองนะคะ ก็เป็น watching นั่นเองนะ อ่ะได้แล้ว Ben enjoys watching T V with his family Ben สนุกกับการดูทีวีนะคะ กับครอบครัวของเขา อ่ะ เข้าใจแล้วเนาะ เนี่ยก่อนที่ให้ท่องไปเนี่ย enjoy avoid practice finish dislike เนี่ยกริยาพวกนี้ต้องตามหลังด้วย verb ing เนาะ เพราะงั้น enjoy แล้วตามหลังด้วย watch ธรรมดาไม่ได้ ต้องเป็น gerund เนาะ ต้องเปลี่ยน watch เป็น gerund โดยการเติม ing เข้าไปในการเป็น watching นะคะ โอเค ก็ได้เป็น Ben enjoys watching T V with his family แบบนี้ อ่ะ ประโยคต่อมา Can you stop จุดจุดจุดแล้วก็ question mark มาให้เนาะ I'm trying to study คุณช่วยหยุดคุยกันได้ไหม ฉันกำลังพยายามอ่านหนังสือ อ่ะ คุณช่วยหยุดคุยกันได้ไหม อ่ะ stop stop ก็เป็นกริยาที่ต้องตามหลังด้วย gerund เหมือนกันใช่ไหมนี่ไง stop นี่ stop ความขี้เกียจนั้นนะคะ อ่ะ stop ก็ต้องตามหลังด้วย gerund เนาะ หยุดคุยกัน อ่ะ คุย ภาษาอังกฤษคือ talk เนาะ อ่ะ talk เปลี่ยนให้เป็น gerund ก็เป็น talking นั่นเองเนาะ อ่ะ talk ทำให้เป็น gerund ก็เติม ing เข้าไปเลย กลายเป็น gerund แล้ว talking Can you stop talking?
คุณช่วยหยุดคุยกันได้ไหมเนาะ I'm trying to study ฉันกำลังพยายามอ่านหนังสืออยู่ study ไม่ได้แปลว่าเรียนหนังสืออย่างเดียวเนาะ แปลว่าอ่านหนังสือได้ด้วยนะคะ ติวหนังสืออะไรอย่างนี้กันเองได้ด้วยนะ อ่ะ ต่อไปนี้ล่ะ I'm looking forward to จุดจุดจุด you at the airport tomorrow ฉันตั้งหน้าตั้งตารอพบคุณที่สนามบินวันพรุ่งนี้นะ อ่ะ look forward to มีในกลอนของเราด้วยใช่ไหมนี่ไง look forward to spend อีกอัน look forward to อ่ะ look forward to ก็ต้องตามหลังด้วย gerund เนาะ เพราะมันอยู่ในกลอน gerund ของเรานะคะ อ่ะ ตั้งหน้าตั้งตารอพบคุณนะคะ อ่ะ พบ พบ ภาษาอังกฤษก็คือ meet นั่นเองเนาะ meet you นะคะ อ่ะ meet เป็นกริยาเนาะ ทำให้เป็น gerund ก็เติม ing เข้าไปแค่นั้นเอง ได้แล้ว กลายเป็น gerund และ meeting นะคะ I'm looking forward to meeting you at the airport tomorrow ฉันจะตั้งหน้าตั้งตารอพบคุณที่สนามบินวันพรุ่งนี้นั่นเองนะคะ โอเค อ่ะ ประมาณนี้นะ หนูอย่าเห็นว่าแบบเฮ้ยมันเป็น to ต้องตามหลังด้วย verb ช่องดั้งเดิมหรือเปล่าคะ Teacher Grace นะ object to นี่ก็ to นะ อ่ะ เป็นคำยกเว้นค่ะลูกนะไม่ใช่ to ทุกตัวที่ต้องตามหลังด้วย verb ดั้งเดิมนะ มันก็จะมีคำเฉพาะอยู่อย่างเช่น look forward to เออนี้ต้องตามหลังด้วย gerund ต้องตามด้วย verb ing object to นี่ก็ต้องตามหลังด้วย gerund นะ verb ing นะคะโอเค ส่วน to อย่างอื่นที่เหลือก็ค่อยตามหลังด้วย verb ดั้งเดิมกันไปนะ โอเค อ่ะ ไปท่องกลอนกันมาเนาะ อ่ะ เดี๋ยว teacher Grace พูดกลอนนี้ให้ฟังอีกรอบหนึ่งเนาะ ใครอยากจะฝึกซ้อมกลอนอันนี้แล้วลืมสัมผัสว่ามันคล้องจองอะไรกันยังไง จังหวะจะโคนยังไงก็เปิดกลับมาดูวิดีโอนี้นะคะนะหนึ่งสองสาม enjoy avoid practice finish dislike ตามด้วย gerund suggest keep in mind กัน spend อีกอัน look forward to แถมแฟนซีที่น่ารู้ แต่ you ชอบ feel object to กัน stop ความขี้เกียจนั้น remember บวก verb ing โอเค อ่ะ ไปฝึกกันมาเนาะ หรือใครอยากจะท่องกลอนเป็นแบบเพลงอะไรอย่างนี้เลยก็ได้นะ อย่างเช่น enjoy avoid practice อะไรอย่างนี้ teacher Grace ก็ไม่ว่านะคะ แล้วแต่เลยนะ เอาที่ถนัดละกันนะคะ อ่ะ หน้าถัดไปค่ะ exercise ที่หนึ่ง มาฝึกทับแบบฝึกหัดกันเลย Complete the sentences using the correct form of verb อ่ะ เติมประโยคลงในช่องว่างให้ถูกต้องนะ โอเค อ่ะ อันนี้ก็ง่ายๆนะคะ อย่างข้อที่หนึ่งเนี่ย he is not very good at playing chess so he อ่ะ เราเขาให้ใส่ keeps แล้วก็ให้คำว่า lose มาเนาะ เขาเล่นหมากรุกไม่ค่อยเก่ง ดังนั้นเขาเลยแพ้อยู่เรื่อยๆนะคะ ก็เป็น so he keeps keep มีในที่เราท่องไหม มีนี่ไง suggest keep in mind กันนะ keep นี่ไง อยู่ข้างหลัง suggest เนี่ย keep ตามหลังด้วย gerund เนาะ เพราะงั้นเราก็ต้องทำ lose ให้เป็น gerund เนาะ โดยการเติม ing เนาะ ถ้ามาลงท้ายที่ e ก็ต้องตัด e ทิ้งก่อนนะคะ เราแค่เติม ing เนาะ แบบนี้ได้เป็น losing นะคะ อ่ะ ข้อแรกได้แล้ว He is not very good at playing chess so he keeps losing. เขาเล่นหมากรุกไม่ค่อยเก่ง ดังนั้นเขาเลยแพ้อยู่เรื่อยๆนะคะ อ่ะ ที่เหลือทำเองเลย ง่ายมาก ทำเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยไปดูโจทย์แนวแต่ดูโจทย์แนวข้อสอบเข้าม .สี่ เรื่อง gerund กันเนาะ อ่ะทำแบบฝึกหัดเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันในคลิปวิดีโอหน้าตอนเฉลยเนาะว่าเราจะทำกันได้ถูกต้องกี่คะแนนนะคะ อ่ะทำแบบฝึกหัดได้เลยค่ะ